คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายครับ จุดนี้เป็นจุดสูงสุดของภูชี้ฟ้านะครับ 1,628 เมตร ด้านหลังของผมเป็นประเทศลาวนะครับ ด้านล่างคือหมู่บ้านจิงตองครับ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กอยู่ในฝั่งสปปลาวนะครับ แล้วก็จะเห็นบรรยากาศ ลมค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับด้านล่างเห็นเป็นทะเลหมอกสวยงามทีเดียวนะครับ ในวันนี้ครับเนี่ยครับ อากาศดีทีเดียวครับ สวยงามทีเดียวบน ยอดภูชี้ฟ้าในขณะนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ เดินทางขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาว เช้านี้อุณหภูมิประมาณแค่ 16 องศา เซลเซียสเท่านั้นนะครับ ยอดภูชี้ฟ้าก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แม้ก่อนหน้านี้ จะมีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วม แต่ว่าสภาพโดยรวมนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ และก็การท่องเที่ยวที่นี่ก็พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวบนภูชี้ฟ้าในตอนนี้ครับ